ผม H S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  M ผม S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  ผมเห็นว่าเป็นเว ติดก็ติด แล้วถ้าประตูให้
เออนั่นแหละเอานั้นเป็นไม้เอาเป็นไม้เพลงผมฮิต
มันเป็น เท
เพลงผม นี่เอาเป็นไม้
ไม่ มันเป็นประตูนะแม่
เอาเหรอ เอาเหรอเออร้องร้อง
แล้วมันเป็นเพลง
โอเค
มันไม่ใช่เพลงนะมันเป็นประตู
โอเค
มันพูดไม่ได้
เอออันนั้นอ่ะมันพูดได้อะ
อันนั้นมันก็พูดได้
นั่นไง ที่พี่เบลถือนะอ่ะร้อง เพลงผมฮิต
ผม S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 
เต้นด้วยดิ
S เห็นว่าเป็นเพลง โอเค
โอ้ยอีเลิศ
อีเตอร์โปกตูดอีเตอร์โปกตูด เสร็จตำท้าจุดอีเตอ
เพลงผมฮิต
ร์โปกตูด
เพลงผมฮิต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 
อี อี อีกระเชวปาตักกะเช
โอ้ยอีเลิศ
ว
หนูไปล้างตูดเลย
ปาตักกะเชวไป
ไปล้างตูด
ปากกาตเตยปากกาตูดยังเอ้า